สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับพี่ช้างในเรื่อง ตื่นเช้าทุกวัน น้องๆ มาฝึกอ่านตามพี่ช้างได้เลยนะครับ ตื่น ตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้า ล้างหน้าแล้วอาบน้ำ แปรงฟัน แปรงฟันให้สะอาด ตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาด เก่งมากเลยครับ อ่านเรื่องราวกันต่อเลยนะครับน้องๆ พร้อมแล้วเริ่มอ่านกันเลย ตื่นนอนตอนเช้าทุกวัน เด็กๆพากันลุกจากที่นอน ล้างหน้าแปรงฟันกันก่อน แล้วค่อยอาบน้ำแต่งตัว กินข้าวแล้วรีบไปโรงเรียน แม่บอกให้ตั้งใจเรียน และเล่นกับเพื่อนดีๆ น้องๆมีความตั้งใจที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ขอให้น้องๆฝึกอ่านทุกวัน จะทำให้น้องๆอ่านได้คล่องยิ่งขึ้นครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ